เพราะการรอคอยของเราในดุนยาเราไม่มีทางรู้เลยว่าเราจะกลับคืนสู่พระองค์เนี่ยก่อนที่เป้าหมายที่ตั้งใจเอาไว้เนี่ยจะมาถึงหรือเปล่า สมัยก่อนเนี่ยเราจะจินตนาการถึงความสุขในอนาคตเราจะคิดว่าถ้าหากว่าเรามีสิ่งนั้นนะเราคงจะมีความสุขหรือถ้าเราไปเป็นแบบคนนั้นนะไปเป็นแบบคนนี้นะเราจะมีความสุขด้วยความเมตตาจากอัลลอฮ์ที่พระองค์ทรงมีท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมอบให้กับอุมมะห์ประชาชาตินี้เป็นช่วงเวลาชีวิตของเราที่เรานั้นได้รับการส่งสารจากท่านนบีมาถึงเราทำให้เราได้รู้ว่าสำหรับในหลักการศาสนาอิสลามสอนให้เราได้เน้นถึงการมองเห็นความสำคัญถึง2จังหวะชีวิตจังหวะที่1คือปัจจุบันปัจจุบันที่เราอยู่บนโลกดุนยาให้ความสำคัญกับปัจจุบันและมีที่มาของความสัมพันธ์ของปัจจุบันที่เกี่ยวข้องกับอารัมบะซักและอาคิเราะห์หมายความว่าเราให้ความสำคัญกับอนาคตเราจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับเฉพาะอนาคตที่สั้นๆที่เราอยู่บนโลกดุนยากันไม่กี่สิบปีแต่เราจะมองถึงความสำคัญถึงอารัมบะซักถึงวันกิยามะห์ถึงสวงสวรรค์ของอัลลอฮ์นั่นคือสิ่งที่เราปรารถนามากที่สุดแต่สิ่งใดๆก็ตามที่เราให้ความสำคัญเหล่านั้นกลับมีตัวแปรสำคัญคือปัจจุบันปัจจุบันของเราในเวลานี้รวมถึงความสุขที่เราปรารถนาเราสามารถที่จะมีความสุขได้ตอนนี้ตรงนี้เวลานี้โดยที่ไม่ต้องรอคอยเพราะสิ่งที่เราหวังว่าจะเป็นหวังว่าจะได้หรือหวังว่าจะมีเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ได้ support ความสุขอย่างที่เราได้จินตนาการเอาไว้ก็ได้ให้เราได้ทำปัจจุบันของเราให้ดีที่สุดอยู่เสมอและค้นหาความเป็นเนียมัตที่อยู่ในชีวิตรอบตัวส่วนควบกับชีวิตของเราในแต่ละวันทำให้เราไม่ต้องรอคอยความสุขในวันหน้าแล้วก็มีพลังเพราะการรอคอยของเราในดุนยาเราไม่มีทางรู้เลยว่าเราจะกลับคืนสู่พระองค์เนี่ยก่อนที่เป้าหมายที่ตั้งใจเอาไว้เนี่ยจะมาถึงหรือเปล่า